พลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นหัวหน้าหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่ดูแลสำนวนคดีพันธมิตรไปที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์หลักๆสองเรื่องด้วยกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ถ้าจำกันได้เขาออกมาเปิดเผยว่าเขามีเขาจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนแต่ทางด้านของผบตรนั้นระงับไว้ เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์ บอกว่าทำคดีความพันธมิตรเนี่ย ไม่ได้เต็มใจทำนะเพราะว่าทำแล้วมีศัตรูเพิ่มขึ้นเรือนหมื่นเรือนแสน อันนี้สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงพูดไว้คำถามก็คือถ้าคุณทำหน้าที่ตรงไปตรงมาคุณยึดความถูกต้องคุณจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นไหมอันนี้จุดที่หนึ่งที่ต้องคิด
ค่ะ
เรื่องที่สองที่สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเล่าให้ฟังก็คือเขาบอกว่าเขาทำคดีนี้มาสองปี เขาควักเงินตัวเองไปห้าล้านบาท เป็นค่าเบี้ยเลี้ยงของพนักงานสอบสวนแล้วก็เป็นค่าพวกแฟ้มเอกสารของสำนวนทั้งหมดที่มีจำนวนมหาศาลผมก็เพิ่งรู้ว่าตำรวจธรรมดาธรรมดามีเงินขนาดเอามาใช้ในการสอบสวนได้ถึงห้าล้านบาทเลยเหรอ